โอโซเรามีการทับกันครับผมระหว่าง STE กับ 69 นะฮะ มวยคู่เด็ด เหมียวเหมียว
เหมียวเหมียวคือเมล่าเองครับผม STE เปลี่ยนแปลงแล้วร็อบบี้เปิดจุดมาแล้วครับ ไฟใหญ่ครับผมบิกาโด
ถ้า1-1ผมว่าน้องไหว 1-1ค่อนข้างไหว หรือเปล่า
อื้อหือ
ไปวิ่งเปิดหลังนะครับผมล็อบบี้ เสียไป1นะฮะ พัก
วนมาชั้น2ตรงนี้ครับ KNS เกสโล
ครับผม
ยังไงครับมุมนี้ น่าจะยัง ไม่ตัดสินใจข้ามในเร็วๆนี้หรือเปล่านะครับ
เหมือนเขาจะรู้นะว่าทางฝั่ง
ตั้นครับ
SC อยู่ฝั่งตรงข้ามอีกคนหนึ่ง
อาจจะต้องข้าม ฝั่งสนามมวยหรือเปล่าข้างหลัง
โอ้แต่เป็นการเสียล็อบบี้ที่น่าเสียดาย การลงเมือง
ไม่ได้สวนด้วยนะ
ใช่ครับผม
จังหวะวิ่งหันหลังให้ครับ
แต่ยังดีนะที่เป็นวันแรกของแซนเจอร์ครับ
ครับ
พรุ่งนี้ก็ต้องเหนื่อยหน่อยฮะ เหนื่อยหน่อยนะครับ
เติมเพิ่มเลย
คุณไม่เคยดูหนัง
สโล ไม่เคยครับ
หนังชอบ
เมล่าครับ รอ timing อย่างเดียวฮะตอนนี้ คือเขาไม่น่าจะเดินข้ามฝั่งนี้นะถ้าเขารู้ตำแหน่งของเมล่าเลยครับ ถ้าขึ้นมาจากริมระเบียงนี่คือโดนแน่นอน
ถูกต้อง เอาละครับรอจังหวะอยู่ตรงนี้ แต่ผมคิดว่าเขาไม่ขึ้นมาเดินหรอก จริงๆแล้วถ้าไฟท์กับ69เนี่ยเราเป็นต่ออยู่นิดนึงนะถ้า
ใช่
ใช่
พูดในศักยภาพของผู้เล่นนะครับ
ครับผม
เขาเดินเลยครับปิดทางด้านหลังมาเท่ากับว่าเมล่าจะช่วยไม่ได้นะมุมนี้ ต้องหา timing มาเติมเพื่อนเลยครับแล้วเนตนำมาแล้วเกสโล
ก็เหมือนเขาจะรู้นะเหมือนเขาจะรู้เกสโลนะครับ ต้องรอจังหวะ
เฮ้ย จะเนียนอยู่แต่ลูกสองไปช็อตแรกไม่โดนครับผม
เฮ้ย timing เฮ้ยเมล่าตรงนี้เหมือนจะไม่ได้ช่วยเพื่อนเลยนะครับโอ้โห
โอ้ยสองครับเหลือเมล่าคนเดียว
แก้เกมด่วนครับพรุ่งนี้สำหรับ STE ฮะ
ครับ
แล้ว KNS เลือกที่จะวิ่งขึ้นทั้งที่เพื่อนเกสโลก็อยู่ข้างล่างนะกลายเป็นว่าไปแยก1-1กันหมดเลย
ครับ
โอ้โหเป็นช็อต timing หันหลังด้วยนะคือถ้าล็อกรอผมว่าน่าจะได้1น็อกก่อนนะครับ
ครับ ว่าผมว่าน่าจะไหวนะในช็อตได้อาจจะได้1สักหนึ่ง
ครับ โอ้แต่เสียดายฮะมุมของเมล่าช่วยไม่ได้นะเมื่อสักครู่นี้น่าจะเพราะว่ายังเห็นไม่ครบนะว่าอยู่4มา4คนครบจริงๆหรือเปล่านะครับเหมือนยังกังวลว่าแบบบนตึกทางด้านขวาจะยังเหลืออยู่
โอ้
แล้วไปเลยครับผมสำหรับเมล่าขึ้นรถ
งานนี้ต้อง ไปแก้ไขให้ด่วนเลยนะคืนนี้
ครับ
นั่งทำกันบ้านต่อฮะ
อาจจะเป็นวันแรก อาจจะได้ต้องการการปรับตัวนิดนึงสำหรับทีม
ใช่ต้องการการปรับตัว
นี้
ครับ
นี่เป็นสนามจริงด้วยนะพี่ไม่ได้เอา
ใช่ครับผม
ขยับไปก่อนนะผมตรงนี้ เรนเจอร์นะ
อืม
ก็
10
ฮะ
69ครับผม69ได้10ชนะเมือง
หมายถึงการวัดเมืองใช่ไหม
ใช่
ครับ
เพราะเขาน่าจะลงเมืองเดียวกันเพราะว่าเหมือน คิดซะว่าวันนี้ไม่มี ทางด้านของทีมที่ลงอย่างพวก BTR Face Can อะไรอย่างงี้มั้ง
ก็เลยมาเลือก
ใจตรงกัน
ใจตรงกัน ออกตาครับผม วนกลับลงมาเอา rosemary ออกครับ
เอา
โอ้โห
เล่นไม่ออกจริงกว่าแมรี่คือ drop ไปเยอะเลยนะครับคนละคนอ่ะ
ใช่ครับ ใช่
ด้วย patch เดียวอะที่เขาจับทาง rosemary กันได้แล้วค่อนข้างที่จะเล่น aggressive เกินไปเล่นคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
คืออาจจะต้องประกบมากขึ้นนะ
ใช่
ใช่
rosemary ก็อย่างที่บอกแหละว่าตอนต้นวันที่แบบว่ามีจังหวะที่แบบเหมือนเบรกตัวเองไปพอสมควรนะถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยคือพุ่งไปแล้วคือถ้าน็อกก็คือเพื่อนรอเพื่อนมาเติมอย่างเดียว
ใช่ใช่ใช่
นะแต่เมื่อตอนต้นวันนี่คือแบบมีเบรกตัวเองไปพักหนึ่งอยู่
สำหรับผมสมัยก่อนเขาค่อนข้างที่จะกล้าเล่นหวือหวาเพราะมีหลายๆทีมที่ยังไม่ค่อยเลือกที่จะขยับเยอะ
อืม
ในการเลือกหาแจมหายิงเขาเลยค่อนข้างได้ฟรี
อ่า
ถูกต้อง
แต่ใน patch ปัจจุบันเนี่ยทุกทีมค่อนข้างที่จะกล้าเล่นกล้า move โดยการใช้รถในการเคลื่อนที่ในการเช็ค
อ่า แล้วก็แบบขยายตัวออกมาเป็นวงกว้างมากขึ้นแทนที่จะแคมป์อยู่ในบ้าน
มันทำ ใช่มัน ทำให้ rosemary เนี่ยค่อนข้างเล่นยากขึ้น
ครับ
อืม
อาจจะต้องปรับเปลี่ยนสไตล์ให้ได้มากกว่านี้
ใช่
อืม
ทุกอย่างมันปรับเปลี่ยนไปตามเวลานะผมว่าทุก patch อัปเดตทุกการเล่นต่างๆวิธีเล่นรวมไปถึงอัป
ครับ
patch ในวงปัจจุบันด้วย
อืม
บางทีเนี่ยมีลูกเล่นใหม่เข้ามาอีกนะ gadget ต่างๆเนี่ยในอนาคตอาจจะเป็นอะไรพวกแบบ
ครับ
การเข้าวงที่ง่ายขึ้นใช้อะไรเข้าวงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
นะครับ
ต้องรอดูนะอัปเดตแต่ละครั้ง
ทำแต่ patch ใหม่เนี่ยแบบใหม่มาแน่นอนครับแผนที่
ครับผม กลับมาที่เต็มเทเมนต์ครับผมขึ้น high ground มาจุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่สวยเลยนะเห็นข้อมูลรอบๆทิศนะครับ Alter Ego เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะ ดีขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เปลี่ยน line up มา
ครบแล้วนะ
2ผู้เล่นแล้วใช่เป็นล็อกกี้มาแล้วก็ตามมาที่หน้าของอัลต้าก็วนกลับมานะเอา
มันจะครบแล้ว
ครับผม
ทางด้านของ rosemary ออกนะครับ เอคู อาเกนด้านะครับ วันนี้ก็มีเกมที่ได้ไก่ไปนะแต่ก็เป็นการเหมือนเล่นตามวงนะนี่มีสลับเหมือนกันนะผมเอาแคสเปอร์ออกอะแอสซามิมา
ฮะ
อัสซามิ
สมิ
เอสซามิ
อาซามี่ครับ อาซามี่
ส
อัสซามิ
<laughs>
เฮ้ยเลเดบอยเปลี่ยน2เลย
เอาแดบมา
แดบมา เปลี่ยน2คนนะ
ก็มีผู้เล่นถึง6คนด้วยกันนะฮะ
โอ้ ครับ
อืม ครับ
คนเปลี่ยนครบเลยนะตอนนี้
แคสเปอร์ออกมาเป็นแดปแทนมาเป็นสเกลแทน
ครับผม
มันจะมีการปรับเปลี่ยน
เปลี่ยนแบบ
ลงตำแหน่ง
ตามตำแหน่งเลย
สวยงาม เอ้ามันลั่นไปเองเหรอครับหรือไง
ลองเคไมครับผมลองเคไม
โอเคมา
มาที่หน้าหอออสการ์กันบ้างครับผม เลดบุยโวกิวี
วันนี้ถือว่าไม่ใช่วันนี้สิ ผมมองเลยนะ2วันทำแต้มได้สมดุล
2 วันเลย ถูกต้อง
นะครับ
ถ้าไม่มีพลาดจังหวะที่เข้าไปโดนดีเซเวียเนี่ยทีละคนตอนนั้นผมว่าวันนี้อาจจะมีทะลุถึงเกือบ100เลยนะ
ทะลุ100
ใช่
2 วันมานี้สวยเลยฮะ
ว่าเป็น
คือจังหวะพลาดของออจ้ามันเป็นการพลาดที่แบบสามารถแก้ไขได้แบบไม่ได้หนักหนาด้วยนะมันเป็นรายละเอียดของเกมเล็กๆน้อยๆอ่ะ
80 กว่า ครับ โอ้โหแต่ดูวงก่อนฮะ
แต่วงมันกินเทือกเขาทางซ้ายและเทือกเขาซ้ายมันเล่นไม่ได้นะผู้ชม
หายไปเกือบครึ่งครับผม
เท่ากับว่ามีพื้นที่เล่นแค่ 70% นะ
ถูกต้องครับ
แล้วเป็นวง2สยองไหมล่ะคะ
โอ้หายไปเยอะอยู่ฮะทางด้านซ้าย โอริโอครับเนียนอยู่ในพื้นที่ตรงนี้น่าจะได้ยินนะว่ามีบูมเนี่ยขยับมาฮะ นี่ครับผมบูมก็อยู่ที่53คะแนนเฮ้ยไม่ใช่50คะแนนขออภัย
ครับผม 53คะแนนเนาะ
แต่วันนี้เพิ่
เพิ่งมาเกมเดียว
งมาแบบว่า
เพิ่งมาเกมที่แล้วครับ
บูม
เฮ้ย
คนท้ายนี่ใช่ปะ
บูมวันแรก
เอ้ยโหบูมวันแรก
50
บูมวันแรกก็น่าจะไม่พลาดนะ
ปลอดภัยแล้วล่ะนะครับ
วันที่2ขอ20แต้มพอนะครับ
กิวี
คิววี่สกา
เฮ้ย
SCR
SCR ถัดมาที่แม็กนาครับ มุมนี้ยิงกดใส่หน้าของโยรู้นะแล้วบอลซิลขยับมามีโดนเพิ่มไปอีกนิดนึง
โยรู้ก็เงียบไปเหมือนกันนะ
ใช่
ซีซั่นแรกผมจำได้หือคือแบบ ผิวจัดอะ
ของดีนะ
โอ้ของดีจริง คุณสามมาลากาแอร์ก็ครีม
แก๊งมอฟอะมิราม่าคือของเขาเลยฮะ
ของเขาจริง
แต่ที่ผมว่า AIE ขาดหายไปผมรู้สึกคุณน่าจะเป็นบอยซิลใช่ไหมที่มาทารอน
บอลซิล ใช่ ไปอยู่อีกทีมแล้ว
แต่ตรงนี้ก่อนครับไฟเลนจั่วใส่ทางด้านเอคูครับผมและเอคูโดนเก็บเกมโดยเคนนี่ครับเคนนี่ปาเนตมาแล้วไปอีกหนึ่งน็อกครับผมจากไอแคนน็อกไป
อ้าว
สามีลงมาใหม่โดนมีก้าซ้ำมาจากเกมอย่างรวดเร็วแล้วเซมนายกำลังจะฟอร์เลตไฟหรือเปล่าน็อกไปหนึ่งเคนนี่ไหลมาติดไฟแล้วเป็นบอยซิลปิดให้ครับ
ช่วยไว้พอดี
โอ้
เมล่าเอาให้
โห
โอ้ไม่งั้นนี่มีโอกาสจะโดนซ้ำในเกมไปเหมือนกันครับผมแต่ก็ยังถือว่าไฟแข็งเหมือนเดิมนะเซมนาย โอ้โหนี่ฮะเข้า 4-4 มาเฉียบๆครับผม เซ็กซี่เลือกจะมูฟออกไปเมล่ายังเอาต่อ จากระยะไกลครับผมเหลือคนเดียวแต่ก็ยังเอามาให้1แต้มอยู่ฮะตอนนี้
ใช่ครับผม
ยังคงต้องการแต้มนะครับผมสำหรับมิล่า
ครับผม
แต่เกมนี้เต็มที่ผมให้ 3-4 แต้มก็ถือว่าเยอะนะ
ผมว่า 2แต้มนะ
ใช่แล้ว
เต็มที่ใช่ไหม
ครับ
ใช่เพราะว่ายากค่อนข้างที่ยากมากสำหรับการที่เหลือผู้เล่นคนเดียวแล้วจะต้องสเกลพื้นที่ในการเล่นมิรามา
อืม
ถ้าวงไม่เข้าจริงๆหรือว่าอะไรก็ค่อนข้างที่จะ
ครับ
แต่
อยู่ยากเลย
เคยเห็นทัวร์นาเมนต์หนึ่งที่แบบเหลือคนเดียวตั้งแต่ช่วงวงแรก
อ่า
ลากไปถึง top 5 นะ
ใช่
ก็มีแต่นั้นคือปัจจัยของวงด้วยแหละบางทีแบบ ไปอยู่ในพื้นที่ที่แบบคนหลายๆคนไม่สามารถเข้าไปตรงนั้นได้อะไรเงี้ย
ถูกต้อง
เลือกพื้นที่สวยมากไม่ได้เพราะทุกคนก็จับจองเช่นกัน
ใช่ ต้องเป็นพื้นที่ที่เล่นได้คนเดียว
อืม
แล้วตรง
ครับ
โอ้โห
นี้ครับผมโดนรีวิทเนี่ยขึ้นมาหั่นเลยครับเรดบูโดนน็อกดาวน์ไปจากเอ็กเซลแล้วซ้ำออกจากเกมไปก่อนเอ็กเซลหันไปซ้ำแล้วหันมายิงเรดบูด้วยครับเหลือเชื่อ
เอ้า โอ้โห
โอ้โห
จังหวะเดินชาร์จพอดีครับผมน่าเสียดายเหมือนกันนะขึ้นมามุมนี้เอ้าแล้วมีคนมาครับเป็นจิมมี่ครับผมเวลา จะได้หรือเปล่าแต่เพื่อนเขาเจอก่อนนะเรียบร้อยเลย
มุมเปิดบ้านบนครับผม
โอ้โห จบอันดับที่15ไปครับผมตรงนี้เซนเจอร์โอ้วงซ้ายอีกที
โอ้และเขาอารีนา
หายไปครึ่งหนึ่งแล้วฮะรอบนี้ 50% เลย
อีอารีนาครับเกมนี้ที่เราทายกันไงคุณมาติน
เต็ม Entertainment ใช่
เฮ้ย
บารมีแล้วไง
ของจริงนะ
เป๊ะเลยเกมนี้
อุ้ยเนฟิโก้โอ้เนฟิโก้เฮือเรียบร้อยโล่งไป
ลงโจ้งไปหน่อยฮะแล้วซ้ำออกจากเกมไปเลยโดยยังวันนี้ยังมานะ
ยังมาอยู่ครับผม
ยังมา แล้วพรุ่งนี้
ยังไม่มาอะไรอ่ะ หมายถึงว่ายังยิงแบบเยอะมากวันนี้เอาเยอะจริง
ยังยิง
นะครับ
ยังยิงยาวนะ
ยาวอะ
เฮ้ยมากระเป๋ายิงจุบ
ไม่ ได้ดังต่ออีกฉุบนะแล้วลาป้าไปโดนอีกหนึ่งเฮ้ยอาคิว
ไปซะแก่เลย เฮ้ยเอาแล้วดิ
ออกไปทีละหนึ่งทีละหนึ่งครับผมตอนนี้แล้วมีจุ่มบูโซนอยู่ด้วย เป็นเรื่องอยู่
โอ้แต่ผมมองว่าถ้าอีอารีนาขึ้นเขาได้นี่ค่อนข้างที่จะฟรีมากๆเลยนะเขานั้น
ครับ
มีถึงไก่อะ
เฮ้ย
มีถึงไก่เลย
นะ
ถ้าวงติดเขายาวๆเลยนะ
แต่ถือว่าถ้า ไปลึกจริงๆนี่สวยเลยนะเพราะว่าเอลีน่า18คะแนนตรงนี้ยังไม่เพียงพอนะอาจจะเหนื่อยไปหน่อยสำหรับวันพรุ่งนี้ใช่
ขอสัก 30วันนี้ พรุ่งนี้ขออีก30
อืม
ยิงไล่ไปครับเดวิด ผมบอกให้ AUG มันลั่นดีเหลือเกินนะ
ใช่ อีกสักทีรถระเบิดไปแล้วครับ ยากนะเซลเรียบร้อย
ดูดิ แลมโบกินี่แหละครับ
จะถึงเพื่อนอยู่แล้วครับผมน่าจะได้จัด
เป็นปืนที่นิยมเล่นในสำหรับการแข่ง
รถมาระเบิดตรงเนิน
PUBG MOBILE เหมือนกันนะเพราะเป็นปืนที่ fire rate สูงมาก
AUG นะ
ใช่
M4 AUG ตอนนี้
เป็นปืนที่นอนยิงไม่ได้ครับ
โอ
สั่นเลย
้
สั่นปะ
สั่นเป็นเจ้าเข้าเลย
มีไกโอ
และซีอูดครับผมไปเปิดฮานโฟยูครับ
ครับ โอ้ทางด้านของคีพยายามจะเนตมาแต่ไม่เจอครับผมแล้วเนตชิ่งไว้ตรงนี้โดนไปครึ่งหลอดครับผม แอมมาแล้วฮันฟอร์ยูโดนน็อกดาวน์ไปจากท็อปครับผมริชาร์ดไปได้แลมโบกินี่น็อกดาวน์ไป มุมนี้ยังไงล็อกกี้ไปได้ท็อปแล้วเก็บออกจากเกมเลยครับผมจะชาร์จเข้ามาของทางด้านทีมแฟลช double nade ไปแม่คนละบ้านคนละทิศเลย แล้วโบโดนสวนขึ้นมาค่อนข้างเก่งครับผมยังจะเดินขึ้นข้างบน แต่ว่า
ยังจะเดินขึ้นมานี่ไง
ยังจะเดินขึ้นอีกนี่ไง
อยากจะเดินขึ้นอีกบอกไม่จำว่ามีคนอยู่
โอ้ บอกว่ายังอีก
โอ้ล็อกกี้เมย์ครับผมปิดไปเลยครับยังออกไปแล้วโบไปโดนแถมจากออกตาด้วยจากด้านหนึ่งครับผมแบบนี้แฟดรอดยากนะครับ
ครับ
ขวาล่าง TDK ดันเข้าใส่แล้วเรียบร้อยครับผมซีอูเอาจนได้สุดท้ายตรงนี้สเปรย์เก็บงานไปขวายังไงเอ้าแล้วไปถือทำไมครับปืนตรงนั้นน่ะไม่ยิงเลยเชื่อ
โอ้โหแล้วโดนกดมาหายไปเหมือนกันครับผมมุมนี้จบอันดับที่14ไปสำหรับทีมแฟลช ไปที่69กำลังจะ reset อยู่ฮะส่วนแม็กนาไม่ให้ reset จะเดินเข้ามาเล่นเลยเหลือคนเดียวมาพร้อมกับ S12K S12K ซ้ายขวาเขาไม่โผล่
FPP แล้วโดนหนึ่งโดนสองเรียบร้อยคิมวง
เรียบร้อย ยังครึ่งหนึ่งอยู่อะหายไป
คือเกมนี้ผมอาจจะได้เห็นแบบช่วงท้ายเงียบอ่ะ
<laughs> เหลือคนเหลือไม่เยอะนะมันแต่พื้นที่จะเล่นยากขึ้นอีกอะ
โอ้โหเอียรีนามูฟเดียวจอดครับ
ครับ
ถ้าผมจะไม่ผิดบ้านเอไน่านี่เหมือนจะเป็นบ้านประมาณ3หลังเล็กๆแล้วเลือกใช้จากการที่ใช้เพื่อนขึ้นเขาเป็นการโคบซะมากกว่าตอนนี้
ใช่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 
โอ้เอาฟาชุบไม่ได้ครับถอยครับ เอาตาต้องปล่อยฮะ อาคิวเหลือ2คนครับแต่ไหลมามุมนี้ได้ก็ยังถือว่าสวยอยู่ ต้องระวังดีๆแล้วอีฟตาไหลตายไปให้กับทางด้านของเคนนี่ฮะดีลุกก็เช่นเดียวกันจบอันดับที่12ไปในเกมนี้ครับผมมี2 elim เต็มนายต้อง move ต่อครับผมโอ้โหบ้านนี้รถเต็มไปหมดแล้วออสการ์จะมาชาร์จทางด้านของทารอนทีวีเปิดให้ก่อน1
เอาแล้วครับผม
มิสเตอรี่
กิววีและตรงนี้ชอปเปอร์ใช้ ลูกซองชัก เซลโดนซ้ำมาจากเกมไปโดยยามีโดดยิงมาโดนระเบิดมาแล้วไปหนึ่งทีจากโยรู้ได้รีชาร์จมา
ปั๊บ หาย2เลย
บอยซี่ออกมาเก็บได้เหลือคนเดียวครับผมสำหรับออสจ้า
โอ้โหคอมโบอะทั้งเนตทั้งปืนแต่กิวีต้องถอยเลยครับตีบ้านนี้ไม่ได้อะวนทางอื่นแทน
แล้วเหมือนจะหมดเลยหรือเปล่า
โอ้หมดเลยโอ้โหอ้อม
หมดเลย
หมดเลยครับ
ไปเจออีกทาง
ออสจ้าออกศูนย์เกมท้ายเท่ากับว่าไม่ต้องคือ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วแหละในการเข้าวันเสาร์อาทิตย์นี้ครับ
ครับผม ถูกต้องฮะ
ต้องครับ86คะแนนถือว่าเซฟละปลอดภัย
save แล้วถูกต้องนะอะไรแอนก็ปลอดภัยตอนนี้นะครับ RRQ นี่ได้มาอีกหนึ่ง อาจจะ ยังปลอดภัยอยู่พอสมควรพาราจินไปได้นะของเซมนายน็อกดาวน์ไปมุมนี้ขึ้นมาของดีเซเวีย มากันเต็มคันรถแล้วเจ็บทั้งคู่ขอนิดเดียวพอแล้วขี่ไปได้นะของบอลซิลครับตรงนี้น็อกดาวน์ไปโยรุน็อกอีกเช่นเดียวกันหรือมิสเซอรี่
โดดขึ้นมามิสซรี่
ปั๊บ
DBS เอ้าหมวกไม่มีนะฮะ
หมวกไม่มีเลย
วิกฤตแน่นอนถ้ายิงไฟกันตรงนี้แล้วเป็น5 elim ไปแล้วครับผมหลังจากถอด rosemary ออกจากเกมนะตรงนี้ออกไปแล
นี่ไง้
วดีเซเวียครับผมระเบิดเก็บไปสุดท้าย4 elim ครับผมทารอน
ครับผม ทารอน ผู้ทารอนอยู่กรุ๊ป C ด้วยนี่ เรียบฮะอย่างนี้
ไม่ได้ไปฮะ
ไม่น่าได้ไปนะ40คะแนนโซนนี้ เป็นเรื่องอ่ะ อัปเดโก้40ทารอน40ต้องดูว่าจะมีทีมไหนแบบว่าพรุ่งนี้ ยังบูดให้อีกหรือเปล่านะครับผม บอกเลยว่า8ทีมฮะที่ยังสามารถแซงเขาได้นะครับ
ครับผม ใช่ฮะ เดินออกหาล่าเหยื่อแล้วครับสำหรับยัมมี่ครับผมโนอาครับไปโดนจุดจากเนนฮะอุ้ยเนน2เกมหลังนี่มีละมาของจริงหรือเปล่าไปคูณ4มายัมมี่ต้องหาที่เป็นบังเกอร์ก่อนเลยครับ
ครับ ครับผม
ที่หลบภัย
ได้หินตรงนี้มาแต่เหมือนยังเสี่ยงไปลงสุดเลยเนินตรงนี้แล้วเห็นบัดดี้เขาขึ้นมาหลบก่อนเต็มต้องรับไฟนี้ให้ได้ครับผมมุมกดแล้วนะโซดัก ไงขึ้นมาแต่เจอตัวใกล้ไบค์ แล้วเขาเนตแต่เขางัดขึ้นมาก่อน
เขากำก่อนนะฮะ
เอากำก่อน
สูสีสูสี
หรือแต่เรา
ไม่ถึง
ไม่ได้ทั้งคู่อ่ะโอ้โหเหลือเชื่อ
อีกหนึ่งลูกมาคีออนไบเฮ้ยไบข้างบน
ไว้ ก้มลงมาอาจจะเห็นช่วยเพื่อนนิดนึง
มองยากจริงครับตรงนี้ระเบิดอีกหนึ่งลูก
ยังไงเห็นหรือเปล่า ปึ๊บ
ไม่ถึง
ปึ๊บ
และเป็นเลวิสครับผมได้คีย์มาจากเกม
ครับ เพื่อนเดินเล่นก่อนเลยฮะทางด้านล่างครับไล่ตัดสโมกปิดนะเฮ้ยเป็นโมโลท็อปปิดนะไม่ให้เขาเดินออกมาปิดอีกที
ยัดสุด
ไม่ให้ตัวเองเดินเข้าไป
ยัดสุดยัดสุดต้องดีๆหน่อยดีๆหน่อย
เหยียบไฟป่ะน่ะ
ใจเย็นๆแล้วโถภาพตัดเอาได้เอซ10เรียบร้อยครับผมเต็มได้มาอีก2อีลืมครับตรงนี้
ครับผมแต่ยังมีข้างบนอีกนะซึ่งเหมือนจะรับอยู่คนเดียวครับผมแต่ภาพมุมนี้มาดีเซเวียหาย3เฉยเลยครับผมจากการเจอบูมมาเมื่อสักครู่นี้ครับ โอ้ตอนแรกยังไล่กดเขาอยู่เลยฮะลงมาตรงนี้หายหมดครับ
ครับผม
ไล่เก็บงานไล่เก็บงาน โอ้ดีเซเวียพลาดเฉย
ในส่วนของการรับของบูมนี่ผมว่าทำให้ดีเซเวียเขาไม่คาดคิดนะกับการมีคนที่มานอนอยู่ขอบถนน
โอ้แบบนี้เขาเรียกว่าเข็มขัดสั้นปะ
ครับ เฮ้ยทำไมครับ
ใช่ครับผม คาดไม่ถึง
คาดไม่ถึงนี
โอ้แต่ผม่ว่ามุกนี้นี่เข็มขัดยาวครับ
ทำไมครับผม
เกินคาดครับนี่ตับเข็มขัด
แบตหมด แบตหมดแบตหมดไปแล้ว
<laughs> โอ้โห
โอ้โหตรงนี้
มา เลวิสครับ จะเข้ายังไงฮะตอนนี้โอ้โหเราไปโดนไกลๆมาแล้วเฮ้ยโอ
โอ้ย
ลงแรง้
โหยังเอามาหนึ่ง แต่ option หมดไปแล้วครับเหลือแค่โมโลทอป
ครับผม
เลวิสปั๊มยาแป๊บ โอ้แต่มันเป็นเนินลงไปข้างล่างนะถ้าเกิดแบบว่าพื้นที่แบบขนานกันนี่อาจจะยังพอได้วัดหน่อย
ครับ เอาล่ะฮะผมว่า EA ว่ะ ตามที่เราเจิมใหญ่ไปไง
ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรผมก็คิดว่า
นี่นะ
EA นะเพราะเขาค่อนข้างที่จะอยู่ในแบบที่ไม่มีใครเข้ามาวุ่นวายเลยอ้าวแล้วโนอาไปตกเข่าครับ
ครับ น่าจะยอมโดดลงมาปะแบบว่าให้เพื่อนชุบซะเลยข้างล่าง
ข้างล่างนะ
อ่ะแล้วเจนฟอร์สครับไปซ้ำทางด้านของพลบิดครับออกจากเกมไปขยับเข้ามาแต่ก็มีเสียตัวผู้เล่นเหมือนกันแล้วมันเป็น timing ให้เลวิสเนี่ยเขาได้ขยับตามมาข้างหลังครับผมแล้วไบร์ทไปได้ลินครับ ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยฮะไบร์ทเอาให้ครับผมจากข้างบนนะเก็บไป2เลย
สวยงามครับ
สวยงามฮะตรงนี้เต็มเอนเตอร์เทนเมนต์ อ๋อแต่เป็นไบค์นะที่อยู่ข้างบนแสดงว่าโนอาอาจจะอยากปีนขึ้นไปช่วยฮะ
ใช่ครับผมพาราจินครับไหลตายไปตรงนี้ยัดเลยครับลีเลวิสกับยัมมี่ ประสบการณ์ก็สูงทั้งคู่แล้วหลังขา
เอซี่จ้าเอ๋
ดครับผมลงจัดอุ้ยแต่ก่อนจากลากไปหนึ่งแล้วซ้ำได้เหรอ
เอ้า ได้ไหมไม่โอ
เจนฟอร์ส้
ไปโดนเจนฟอร์สครับโอ้บูม ไปปล่อยให้เลวิสได้เดินนะเสียเฉยเลยครับจังหวะนี้
ไม่ต้องตกใจนะ
นะครับ
วง5เหลือ5ทีม
<laughs> โอ้ดูจากวงที่อัปเดตแล้วนะครับตอนนี้ก็คือหาย
ใช่ครับมันต้องปะทะกัน
เฮ้ยมีโอกาสนะทีมไทยจะไฟท์กันเองหรือเปล่าท้ายวง
เนื่องจากด้วยเป็นพื้นที่ของโซนด้วยนะพื้นที่เล่นค่อนข้างที่จะน้อยนะครับกลาย
ครับผม
เป็นทางด้านส่วนของถนนเยอะขึ้น ทำให้ต้องเกิดการปะทะกัน
ครับ
ในตรงนี้
มา เต็มเอนเตอร์เทนเมนต์ครับผมยังเลาะขอบอยู่นะตอนนี้แต่พื้นที่มัน เปิดกว้างจัดเลยฮะตอนนี้เหลือพื้นที่อีกเยอะฮะ
โดน E Arena นี่ไง
จากมุมสูงครับผมเจ้าเกอร์
คือไม่ต้องไปหิวคิวอะไรมากมายนะถ้าได้ไก่เดี๋ยวคิวมาเองนะครับสำหรับเอลิน่าขออย่างน้อยวันนี้35แต้มมาสวยๆไป
ครับ
นะครับ30บวกอะ
โอ้แต่ในอีกมุมหนึ่งเต็มก็ต้องการไก่นี้เหมือนกันนะเ
น็อก
อ๋อเพราะเกมท้าย
พื่อที่จะเข้า เกมสุดท้ายครับ เกมที่12ของเขานะ
เอางี้ ที่1ที่2
ใช่
เต็มที่1 EA ที่2แล้วคิวเยอะหน่อยแต่ไม่น่าเยอะเท่าไหร่เพราะตอนนี้ยังศูนย์
ครับ ใช่
defeat อยู่เลยฮะ วงมันจะกินเทือกตรงนั้น <laughs> ถึงสุดท้ายหรือเปล่า
ไปทางเจ้าเกอร์นะ
ดูดิเจนฟอร์สยังอยู่ได้ครับ
แต่เพื่อนไม่สามารถขึ้นไปหาได้แล้วนะครับทางเจ้าเกอร์ออกไม่ได้แล้วนะข้างบนนี้
คือต้องเป็นตัวค้ำให้เพื่อนไปจนสุดทางอ่ะ
ใช่ครับแต่มีไบค์นะเหมือนไบค์เหมือนเขาพยายามที่จะปีนขึ้นมาอยู่
ครับ
เจ้าเกอร์ขึ้นไปยังไงนะ
buggy ครับสามารถขับขึ้นไปได้
แล้วมันมีแค่2ยานมานะใช่ไหมหรือ buggy อย่างเดียวเลย
น่าจะเป็น buggy มอไซค์ค่อนข้างที่ยากจะเป็นที่จะเป็นบ่อยก็คือ
กับมอไซค์ ยาก
buggy กับรถจี๊ปครับผม
เวอร์นะ
แหกทุกกฎครับ ปีนได้ทุกเขา
<laughs> เออ
เป็นเสน่ห์เป็นเสน่ห์
เป็นเสน่ห์นะทางนี้
เป็นเสน่ห์
เป็นซี่ ตัดมาที่ซากุระ เนี่ย ด้วยวงด้วยนะน่าจะยื้อกันอีกสักพักหนึ่งอะ
อีกเยอะอีกยาวอะ <laughs> ผมบอกแล้ว พูดไม่ผิดวงหลังรอไปเงียบอีกทีหนึ่งอะ
หายไปครึ่งหนึ่งประเด็นคือมันไม่ดีดออกจากเขาลูกนี้ด้วยนะ เหลือเชื่อฮะ เหตุมา
แล้วเหมือนไบค์เขาจะเห็นเจ้าเกอร์นะ
ครับผม
เพราะว่าเพื่อนเขาโดนยิงกดมาจากข้างบน
เอาละเฟนซี่ต้องเดินครับ
คือ
ขออนุญาตยิงมุมนี้ระวังนะโดนสวนได้เหมือนกันนะนี่ โอ้เหมือนก็ระแวงเหมือนกันครับผมเจนฟอร์สแต่ว่าเขาเจ็บมากขอนัดเดียวพอเรียบร้อย แต่เปิดจุดไปแล้วครับยังไงโดนเพ่งเล็งแน่นอนตรงนี้แต่ก็เท่ากับว่าเป็นการเพิ่มในส่วนของ rank point ให้กับเต็มแล้วก็เอรีนาไปด้วยนะ
ครับ
เนี่ยเหลือ4ทีมครับผม
โอ้โห มาฮะ
ครับ RQ
โอ้เขาให้เต็ม 42% เหมือนกันนะ
ไป เต็มก็สวยนะผมว่ามีโอกาสครับ เราต้องเดินงัดทางด้านบนมา เต็มคือน่าจะต้องเอาทางด้านของเจ้าเกอร์ให้ได้ก่อนนะ บน
เอาไปคูณ 3มาสวยจัดเลยครับ
แล้วไปเจอไฟ แต่ reset ได้แล้วเนินปิด เจ้าเกอร์ได้ยินจังหวะนี้เขายิงกันอยู่
เขาขึ้นมาหมดแล้วครับผม
เจ้าเกอร์ห้ามน็อกเด็ดขาด
โนอา
เจ้าเกอร์ห้ามน็อกเด็ดขาดนะครับ ถ้าอยากไก่อ่ะ
แต่ถ้าเต็มขึ้นมาบนนี้ก็หมดลงได้เหรอ
ลงได้ครับลงได้
มันจะลงได้นะข้างล่างอ่ะ
ลงได้ลงได้ ต้องใช้ยานพาหนะลง
รถอยู่ลึกเลยฮะ
แต่วงเหมือนจะยังอยู่กับเขานี่อีกนานนะ
ครับ 3-2
ครับผม และเรียบร้อยเอาจนได้ครับ L10 ครับ ส่งเมก้าลงไปนอนกุมทองฮะ สามารถจะเกมไปแล้วหมดเลยครับ
หมดเลยครับ
L10 double kill ครับ
เฮ้ยยังมีภาพมาตรงนี้เนตแลกกันไปแต่เจ้าเกอร์เอาให้ครับผมน็อก
โอ้
ไป
binding shot
เอสสิบต้องยื้อให้ได้ครับผมไฟนี้ต้องช่วยครับ
คือข้างล่างก็ช่วยข้างบนไม่ได้แล้วครับทางด้าน EA ครึ่งหลอด
ครับ ครึ่งหลอด เอสสิบอีกหนึ่งลูก ยังตัดสินใจ
ใบค้ำสูงไปนะ
ชุบก่อน เฮ้ยสโมกเ
เฮ้ยอย่าบอกนะ
ไล่
ฮ้ยตก
เฮ้ย <laughs> แล้วมันจะแตกเมื่อไหร่วะ
เนี่ยก๊อฟมารอทางด้านล่างครับ
แล้ววงไปทาง เจนฟอร์ส
อะไรวงวะน่ะ
เดี๋ยวเชื่อคิว
โอ้ยเขามีสิทธิ์จบหนึ่งหรือ2ได้เลยนะครับเพราะว่าทั้ง2ทีมนี้ต้องปะทะกันก่อน
ใช่
แต่เจ้าเกิดเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย
เอาอีกแล้วเหรอ
แล้วจะซ้ำเหรอ
เต็มเอาอีกแล้วปะเนี่ย
เต็มต้องรอเทนะ
โอ้ย
เกือบไปแล้ว ไปฮะ
ถือว่าให้
ลงไม่ได้นะเต็มขึ้นมา
เทก่อน
ถือว่าเต็มขอเกมนี้
แล้วเจ้าเกอร์บอกไม่จัดการตัวเองครับไม่ต้องซ้ำ
แต่ได้คิวนะเต็ม
ใช่ครับ
เดินล่าแล้วครับพี่เอ้
โอ แลกกันครับผม เอาเจ้าเกอร์เอียรีนามาล่าทางด้านของก๊อฟแทนแต่ก๊อฟเนตทิ้งเอาไว้แล้วโดนลงมาทันครับโอ้โห
เอาก๊อป ไม่รอดครับ ประเด็นคือตรงนี้กลายเป็นเอรีนาเนี่ยได้เปรียบกว่าข้างล่างนะ
ครับ
เพราะว่าถ้าไปเล่นวงสุดท้ายอ่ะ ผมว่าวงยังไงก็ต้องออกมาจากเทือกอ่ะ
มีโอกาสออกครับมีโอกาสออกมากกว่า
นะ วงน่าจะลงข้างล่างแต่เจนฟอร์ยังสวยสุดอยู่
แต่ทีนี้ ข้างบน แต่ข้างบนเจ็ตฟอร์สเขาลงได้นะเขายังมีรถอยู่ แล้วเขาก็ยังอยู่แบบ กินเปอร์เซ็นต์วงไปถึง20%เลย
ครับ
แต่ทางเต็มก็มีฮะ
โอ้โหเนี่ยแต่เขาไปยิงเบรกไทเกอร์เอาไว้นะ ไม่งั้นถ้าขึ้นมาสุดเลย เนี่ยเขายังเล่นริมผาได้กลายเป็นตอนนี้พอยิงเบรกไว้เขาเล่นริมหน้าผาไม่ได้เลยครับ
แต่กลายเป็นว่าไทเกอร์เหมือนจะลำบากที่สุดนะสำหรับอีอารีนาครับเพราะว่าวงต่อไปนี้ต้องขยับละ
แต่ตามเพื่อนไปก็ เต็มโดนวงไล่มาเรื่อยๆเหมือนกันนะข้างหลังครับ
แล้วคนที่จับตามองไทเกอร์มีแค่ทางเจนฟอร์สเองนะ
ใช่ซากุระโดนจั่วจากใบเข้าหัวมาตรงนี้รอดยากไทเกอร์หันมาสวนโล่งกันไปครับ
ครับ
เรียบร้อยครับผมมันรอดยากจริงครับเป็นเจนฟอร์สคิวนี้เป็นใคร คิวฟีขึ้นมา
เอโซ10ครับผม
เอส10ได้ครับ
ได้ไปครับ
ตอนนี้เต็มต้องเก็บทุกเม็ดเลยนะ
เต็มเม็ดเต็มหน่วยฮะ
ต้องได้อีลิมมาเพิ่มนะครับ
แล้ววงสุดท้ายละ
แต่ผมว่า NC2 ชนะ
NC2
EA ไก่
เฮ้ยคุณเชื่อมั่นใน EA นะ
เชื่อมั่น
โอ้ย
แต่ต้องเต็มนะ ถ้าเต็มถึงไก่และ EA ที่ 2
แต่เหมือนเขาจะส่งเอสโซซิปั๊มยาหรือเปล่า
เอาดีได้เปรียบนะตรงเล่น เล่นดีกว่านะ
ใช่ แต่ดูดิเดี๋ยวดูฉันนี้มันจะทำให้เสียหายไง
อ๋อไม่ฮะ เราต้องเลือกดันละสำหรับผม
วันเดอร์
ไม่ดูดิเพราะว่าวงมันกินพวกข้างบนก่อนไง
ว่าต้องรีบทำ ถูกต้องครับถ้า
ทำให้ EA เนี่ยได้ไก่สูงโอกาสไก่สูงเลย
แต่เขาคนเดียวเองนะ
ดูดิคุณเชื่อใจผมดิ
แล้วรถไปไหนแล้วครับตอนนี้ใช้รถไม่ได้ด้วยต้องยิง
ลดไม่ได้แล้วครับก็บอกอยู่
ผมว่า
คือผมอ่านขาดอยู่อะ
เขาต้องรีบเคลียร์คิวให้เร็วที่สุดนะตอนนี้เขาแค่คนเดียวเอง
นี่ไงพยายามจะรีบถ้ารีบเท่ากับลนปะ
ไม่หล่นด้วยครับ
3 1
คม
เนี่ย
เฮ้ยเขาลงได้
อ๋อลงได้
เอ
เฮ้ยเนี่ยลงได้ปะ
อไม่น่าคิดภาพนี้มา
ไม่ได้คิดเอ้ยเอ้า
ได้อยู่ไม่มี
อ้าว
อ๋อแบบนี้เต็มนะครับ
ไม่เจ็บ
อ้าว
ไว้
ลงได้หมดเลย
ว่าแบบนี้เต็มนะ
ได้ ไว้ไปยิงไล่ออกมาก่อนเฮ้ยแต่แบบ คือ EA เนี่ยยังมีต่อพรุ่งนี้นะแต่เต็มต้องได้ไก่จริงๆฮะเกมนี้และทำได
เรียบร้อย
้
เรียบร้อย
เต็มเอนเตอร์เทนเมนต์ไก่ตัวนี้ทำให้พวกเขาเนี่ยมีโอกาสเข้าสู่รอบ
เต็มเอนเตอร์เทนเมนต์
weekend มากขึ้นนะ
ใช่ครับผม
ใช่ครับผม
โอ้ที่ผมบอกฮะเต็มมาอยู่แล้วครับ
<laughs> โอ้โหอย่างที่คุยกันไว้ตอนต้นเกมเลยนะว่า EA ก็